ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง ไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เสี่ยงทายไพ่ยิปซีกันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองคนเดียวไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วยและไม่มีลูกศิษย์ใดๆ โปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับ และที่สำคัญเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อทักทายหาใครก่อนนะครับ ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่ชวนลงทุน ไม่แปะเลขบัญชี ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคประมาณนี้ก็มาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะวันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นะกันแบบ random นะครับเสี่ยงทายกันในหัวข้อดีๆสบายๆที่ว่าคุณจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้สิ่งดีๆกำลังมาเออวันนี้แนวโน้มพลังงานจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาเปิดไพ่เสี่ยงทายกันดูนะครับเปิดไพ่กันสดๆเช่นเคยนะครับทำใจสบายๆให้สงบเป็นสมาธินะครับระลึกถึงพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถืออยากได้อะไรลองอธิษฐานดูแล้วดูซิว่ามีโอกาสจะเป็นไปได้มากน้อยเพียงไรมาเสี่ยงทายไปด้วยกันนะครับอืมวันนี้ไพ่ใบแรกคุณได้โอ้โหหนึ่งไม้เท้า Ace of Wands ใบนี้มาก็ต้องยินดีล่วงหน้าเลยนะครับเพราะเป็นนิมิตหมายอันดีของการประสบความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการงานหนึ่งไม้เท้ามาคนธาตุไฟก็เด่นนะเมษสิงห์ธนูหรือจะเป็นธาตุอื่นก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับการดูดวงเสี่ยงทายแบบนี้ไม่จำกัดราศีไม่จำกัดธาตุไม่ต้องล็อกสเปคที่แน่ๆธาตุไฟเด่นมาในใบแรกแบบนี้และความก้าวหน้าในด้านการงานโดดเด่นกับหนึ่งไม้เท้าจะตีความเป็นเรื่องอื่นก็ได้แต่การงานโดดเด่นมานะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ระลึกไว้เลยว่าช่วงเวลานี้ถ้าคุณทำกิจการงานใดอยู่ไม่ว่าจะทำงานอิสระงานประจำค้าขายหรือทำสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสก้าวหน้าเป็นอย่างสูงถ้าที่ผ่านมารู้สึกเงียบเหงาซบเซารู้สึกไม่ค่อยก้าวหน้าหรือว่าไม่ค่อยมีพลังในการทำงานจากนี้ไปคุณจะมีไฟในการทำงานมากขึ้นมีพลังมากขึ้นมีสิ่งดีๆมีปัจจัยดีๆเข้ามามากขึ้นนะครับโอเคไปกันต่อเพียงแค่ใบแรกก็ดีขนาดนี้ใบถัดไปจะเป็นอย่างไรขอให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับเพราะว่าการเสี่ยงทายแบบนี้ไพ่ดีๆสามารถออกมาได้ทุกเมื่อตอนไหนก็ได้ต้นคลิปกลางคลิปท้ายคลิปตอนไหนก็ได้นะครับอย่ากดข้ามนะโอ้ห้าไม้เท้า Five of Wands หน้าที่อันยิ่งใหญ่อาจจะตามมาด้วยความวุ่นวายนิดหน่อยคุณไม่ต้องกลัวหนึ่งไม้เท้าเมื่อกี้มีห้าไม้เท้าชัดเจนมากว่าคุณจะก้าวหน้าในเรื่องการงานนะครับอย่างแรกโดดเด่นแล้วก็ จะเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากไม่ว่าจะอยากเกี่ยวข้องหรือไม่บางทีอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นบ้างคนนั้นจะเอาอย่างนี้คนนี้จะเอาอย่างนั้นมากคนมากความคุณไม่ต้องกังวลนะครับบางทียิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งมีอำนาจบารมีมากก็ผู้คนก็จับตาดูเป็นธรรมดาคุณไม่ต้องไปกังวลอะไรใช้ชีวิตตามปกติยึดถือความถูกต้องแล้วคุณจะผ่านไปได้แน่นอนนะครับคนเจริญก้าวหน้าย่อมเป็นที่จับตามองไม่ต้องกังวล มาดูกันต่อว่าข่าวดีของคุณจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้สิ่งดีๆกำลังมานะครับ โอ้โหข่าวดีเอ้ยการงานดีการเงินจะดีตามสิบเหรียญ Ten of Pentacles สิบเหรียญเอาความหมายตามตำราสากลความหมายแรกเลยเป็นไพ่การเงินนะไพ่เศรษฐีใบนี้แปลว่าคุณที่เสี่ยงทายได้ใบนี้นะได้มาเห็นไพ่ใบนี้มีโอกาสที่จะมีความเจริญก้าวหน้าทางการเงินมีโอกาสที่จะฟื้นฟูการเงินได้ดีขึ้นใครที่บอกว่าลำบากอยู่นะครับชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสแก้ปัญหาคลี่คลายปัญหาได้ หรือท่านที่มีปัญหาหนี้สินอยู่ก็มีโอกาสที่จะคลี่คลายได้โดยลำดับมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาแล้วแต่บริบทของแต่ละท่านที่แน่ๆในความหมายที่หนึ่งตามตำราสากลว่าไว้นะครับนะผมทำทำนายไปตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษนะนะสิบเหรียญนี่ก็คือการเงินที่ดีเยี่ยมดีมากๆและความหมายที่สองที่แทรกอยู่คือคุณมีโอกาสได้รับความโชคดีในด้านความสัมพันธ์อีกด้วยนะไม่ธรรมดาสิบเหรียญนี่ตีความได้หลายอย่างและธาตุดินก็เด่นมังกรพฤษภการความหนักแน่นมั่นคงชีวิตคุณจะมั่นคงมากขึ้นมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นอ่าแต่ก็อยู่ที่การปฏิบัติด้วยนะครับไม่ใช่ดวงดีแล้วอยู่เฉยๆนะดวงดีแล้วนั่งรอดวงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นเราดูดวงแบบสร้างสรรค์ไม่งมงายนะครับดวงดีแล้วรีบไปทำความดีเลยนะโอเคไปกันต่อครับผม ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้มาลุ้นกัน โอ้โห The Tower ไม่ต้องตกใจ Tower ใบนี้ในบริบทที่ดีผมมองว่าถ้าเป็นเขาจะมาบอกว่าสิ่งดีๆจะมาแบบปุบปับฉับพลันกระทันหันบางทีมีมาเซอร์ไพรส์ใบนี้ใบเดียวอาจจะดูน่าหวั่นใจแต่ในบริบทที่ดีขนาดนี้แวดล้อมด้วยไพ่ดีขนาดนี้เมื่อกี้มีสิบเหรียญตามมาด้วย Tower ดีไม่ดีคุณจะได้รับโชคใหญ่ปุบปับฉับพลันนะหรือมีข่าวดีมาแบบเรียกว่าตั้งตัวไม่ทันอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่จาก คนที่รักกันชอบกันโชคลาภโดยเสน่หาเงินจากลูกหนี้ที่หายเงียบไปนานหรือแม้แต่สิ่งดีๆอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องการเงินคุณอาจจะได้ของชอบได้ของถูกใจที่ไม่ใช่การเงินก็เป็นไปได้นะครับและใบนี้มีข้อยกเว้นอีกอย่างหนึ่งถ้า คุณกำลังทำกิจการกิจกรรมใดเกี่ยวกับการก่อสร้าง renovate ทุบตึกสร้างบ้านแบบนี้กำลังตกแต่งอาคารสถานที่อยู่ใบนี้กลับให้คุณประโยชน์นะครับเออไพ่แต่ละใบก็มีข้อยกเว้นของเขาสบายใจได้เลยแต่ที่แน่ๆความ Tower นี่คือปุบปับฉับพลันทันใจอยากได้อะไรจะสมหวังทันใจเพราะออกมาคู่กับสิบเหรียญเราทำนายดีว่ามีโอกาสสมหวังทันใจนะครับแล้วก็ ข่าวดีที่คุณจะได้รับเออมาลุ้นไปด้วยกัน โอ้โห ดีจริงๆคุณไม่ต้องกลัว Tower ใบเมื่อกี้เลยนะผมบอกแล้วมีทั้งสิบเหรียญหนึ่งไม้เท้าแล้วนี่อราชินีเหรียญออกมาเห็นเห็นนะ Queen of Pentacles ราชินีเหรียญตัวแทนแห่งอภิมหาเศรษฐีไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงเป็นใครก็แล้วแต่นะครับพลังงานสลับฝั่งกันได้ใบนี้คือความมั่นคงมั่งคั่งขั้นสูงสุดเท่าที่ไพ่เหรียญจะให้ได้เออราชินีเหรียญออกมาไม่ธรรมดาถ้าคุณผู้หญิงเสี่ยงทายได้ใบนี้คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยกระดับฐานะได้รับเกียรติอ่าเรียกว่ามีได้รับการยกย่องอย่างสูงสุดการเงินก็จะดีขึ้นมากมายตามวาสนาแต่ละท่านถ้าคุณผู้ชายได้ใบนี้มีดวงนารีอุปถัมภ์ชัดเจนทำกิจการใดกับสุภาพสตรีแล้วเจริญก้าวหน้าหัวหน้าผู้หญิงลูกค้าผู้หญิงแม้แต่เพื่อนผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็จะดีนารีอุปถัมภ์ประมาณนี้นะครับดวงขึ้นมือขึ้นและทำนายเพิ่มเติมได้อีกอย่างได้ด้วยว่าคุณกำลังจะเจอกัลยาณมิตรฐานะดีเข้ามา support สนับสนุนคุณเออคำว่า support ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณนะไม่ใช่นะอย่าเข้าใจผิด support หมายถึงคุณทำหน้าที่ของคุณไปตามปกติให้สุดฝีมือเต็มกำลังแล้วขาดเหลือสิ่งใดเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเขาจะมาส่งเสริมคุณในส่วนที่ขาดแบบนี้โอเคไปกันต่อนะครับและใครที่รอเงินรอมรดกรออะไรอยู่มีโอกาสได้ด้วยนะ ไม่ธรรมดา เสี่ยงโชคก็ยังได้ เรียกว่าความมั่งคั่งร่ำรวยมาได้จากทุกทิศทุกทาง โอ้โหมาทุกทิศทุกทางพูดไม่ทันขาดคำ The Chariot ข่าวดีกำลังมาหาคุณแล้วพุ่งตรงมาเลยตามความหมายของใบนี้ตามตำราสากล The Chariot ความก้าวหน้าทุกประการความก้าวหน้าสารพัดชนิดเรียกว่าคุณอยากได้อะไรอยู่มีโอกาสสมหวังดังใจในเรื่องนั้นๆหรือแม้แต่บางเรื่องที่คุณถอดใจท้อใจไปแล้วว่าคงไม่ได้แล้วมั้งอะไรแบบเนี้ยมันจะได้เอออยู่ดีๆเกมจะพลิกโชคจะเข้าข้างคุณสิ่งดีๆที่คุณอาจจะเคยคิดว่าหลุดมือไปแล้วมั้ง จะได้มีโอกาสได้สูงมากเอาคอยดู และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนทางไกลจะมาหาหรือมีโชคดีจากคนทางไกล และอีกความหมายหนึ่งนะไพ่หนึ่งใบมีได้หลายความหมายแล้วแต่บริบท อีกความหมายหนึ่งคือท่านที่ประกอบอาชีพหรือมีชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์ที่ต้องเดินทางบ่อยๆ จะมีโชคดีจากการเดินทางก็ได้เช่นกัน อาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ขับยานพาหนะขับรถเยอะๆ นักบินแอร์โฮสเตสสจ๊วตคนค้าคนขายที่ต้องเดินทางเป็นประจำอะไรแบบนี้ มีการเคลื่อนที่อยู่เสมอเดินทางไปนั่นมานี่อยู่เสมอ จะมีโชคดีจากการเดินทางนะ เรียกว่าถ้าเดินทางไปค้าไปขายไปติดต่อธุระใดจะมีโอกาสประสบความสำเร็จ อาชีพที่ต้องเดินทางบ่อยอยู่แล้ว คุณจะก้าวหน้าในสายงานของคุณ เออ รับไว้นะครับ พลังงานดีมากวันนี้ อ๋อแล้วราศีกรกฎก็เด่น เกือบลืมบอกไป ราศีกรกฎก็เด่นอ่า The Chariot ข่าวดีที่คุณจะได้รับเร็วๆนี้ เออ โอ้โห โชคลาภมาแล้ว โชคใหญ่ด้วย หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญขนาดใหญ่จากฟากฟ้านะครับ จากมือเทวดาเทพเทวดาตามความเชื่อตามตำราสากล หนึ่งเหรียญนี่ไม่ธรรมดา ใบนี้ออกมาตำราว่าไว้โชคลาภมาแน่นอน แต่จะได้มากน้อยได้ช้าได้เร็วแล้วแต่วาสนาบุญที่สร้างไว้บารมีที่สร้างไว้ ถ้าคุณใช้ชีวิตด้วยความถูกต้องสร้างสมบุญบารมีมาโดยตลอดคุณจะมีโชคลาภเข้ามาเรื่อยๆ และมีโอกาสเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ แต่ถ้าทำบุญน้อยหน่อย บุญเก่าน้อยหน่อยอาจจะได้เป็นโชคลาภเล็กๆน้อยๆแต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอให้มั่นใจว่าวันนี้นะ มีทั้งหนึ่งเหรียญสิบเหรียญนี่ แล้วก็ราชินีเหรียญ ไพ่ top top ของไพ่เหรียญเลยนะครับหนึ่งเหรียญสิบเหรียญราชินีเหรียญความร่ำรวยมั่งคั่งไม่หนีไปไหนไม่ห่างไกลเกินจริง เรียกว่าถ้าขยันขันแข็งซื่อสัตย์สุจริตใช้ชีวิตในทางที่ถูกที่ควรไม่ไปยุ่งอบายมุขเนี่ยคุณรวยแน่นอน แล้วก็มีโอกาสเสี่ยงโชคได้ด้วย คนที่ชอบการเสี่ยงโชคนะผมให้เคล็ดไม่ลับไว้อย่างหนึ่งคุณไม่ต้องไปลงทุนเยอะ คนดวงจะได้มันได้เองนะเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ยกตัวอย่างลอตเตอรี่ซื้อใบเดียวถ้าจะถูกมันก็ถูกนะครับไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย เรียกว่าอย่าเกินกำลังประมาณนี้นะครับเอาแต่พอสนุกนะครับแล้วก็มาดูกันต่อ โชคลาภก็มีเงินก็เด่นมีโอกาสได้ทันใจด้วยแล้วจะมีสิ่งดีๆใดๆเกิดขึ้นอีกหรือไม่เออ โอ้โหเด็กถือดาบความมุ่งมั่นของคุณจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนใบนี้เขาออกมาแนะนำว่าถ้าคุณมุ่งมั่นอยากทำสิ่งใดมีเป้าประสงค์เป้าหมายใดไว้อย่าเผลอท้อใจ อย่าขออนุญาตใช้คำว่าอย่าออกนอกลู่นอกทางนี่ไม่ได้ว่านะแต่พูดให้เห็นภาพเฉยๆเพราะบางทีคนเราบางทีมันเผลอกันได้เรามีเป้าหมายแบบนี้เออแต่บางทีไปฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์คนรอบข้างเออแล้วก็เผลอออกนอกทางไปได้บ้างหรือไปทำตามคำชักจูงของคนอื่นแบบนี้ จำไว้ให้มั่นเลยว่าสิ่งที่คุณคิดไว้มาถูกทางแล้ว อย่าวอกแวกหวั่นไหวไปกับคำวิจารณ์ของใครทั้งสิ้น ตั้งหน้าตั้งตาทำสิ่งที่ตั้งใจแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เออ และมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีจากผู้มีอายุน้อยด้วยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารหรือลูกน้องใครก็แล้วแต่แล้วก็ โอ้โห Judgment สบายใจได้คำพิพากษาพรจากฟ้ามาแล้ว Judgment ใบนี้เป็นตัวแทนของความสำเร็จ ถ้าคุณทำความดีมาโดยตลอด คุณจะได้ดี ใบนี้เป็นไพ่ที่ตรงไปตรงมาตามตำราว่าไว้ทำดีได้ดี แต่ก็มีคำเตือนเล็กๆน้อยๆ ถ้าทำไม่ดีไว้หรือทำผิดพลาดใดๆไว้ ก็ต้องรับผลนั้นด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดไว้ ก็ไปแก้ไขซะ ยังมีเวลาอยู่นะครับ คนเราสามารถแก้ไขได้เสมอ ถ้ารู้เท่าทันตัวเองนะ ส่วนคุณที่ทำดีมาโดยตลอด ทำดีได้ดีแน่นอน สิ่งดีๆที่คุณลงทุนลงแรงไว้จะกลับมาตอบสนองคุณเป็นอย่างดี ออกดอกออกผลเรียกว่าเรียกว่าทำสิ่งใดดีๆไว้เตรียมรับความโชคดีได้เลย อ้าว และบางทีอาจจะมีโอกาสได้ทำธุรกรรมทำนิติกรรมใดๆก็แล้วแต่การเซ็นสัญญาซื้อขายการทำธุรกิจใหญ่ๆก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้นะครับ โอเค ไปกันต่อ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ <laughs> พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว The Fool ยินดีด้วย ใบนี้ออกมาก็น่ารักต้องชื่นชมกันตรงๆเลยว่าไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะประสบพบเจอเหตุการณ์ใดมาบ้าง ช่วงเวลานี้คุณดวงดีขึ้นโดยลำดับตามหน้าไพ่ที่เสี่ยงทายเปิดไปแล้วนะ และ The Fool ยังคงมาการันตีว่าคุณจะมีชีวิตที่เป็นค่อนข้างจิตอิสระชีวิตอิสระเบาสบาย อาจไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีภาระ แต่หมายความว่าต่อให้คุณมีภาระแค่ไหน แต่จิตใจคุณสู้ คุณเอาอยู่ คุณไม่หวั่นไหว คุณมีจิตอิสระ ไม่เรียกว่าไม่จมทุกข์อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ความ The Fool นี้ ไม่ว่าสถานการณ์รอบโลกจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ คุณจะยังสบายใจอยู่ได้ด้วยกำลังใจที่ดีเยี่ยม มีข้อควรระวังเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับ The Fool คือสบายใจได้แต่อย่าประมาทนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยนะ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะข่าวดีที่กำลังจะมาสมหวังแหละนะ ข่าวดีก็คือคุณจะได้สมหวังกับสิ่งที่คุณรอคอย ได้สมหวังกับสิ่งที่เคยคิดว่าจะเป็นไปไม่ได้แล้ว กลับกลายเป็นว่าเป็นไปได้ หรือได้ดีเกินคาดแบบนี้ก็ว่าได้ ดีเกินคาดจริงๆ สองไม้เท้า Two of Wands รอคอยสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสสมหวังนะครับนะ และธาตุไฟก็ยังคงเด่น กิจการใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นการออกสื่องานออนไลน์ก็เด่น กิจกรรมกิจการที่ติดต่อต่างประเทศก็เด่นนะนำเข้าส่งออกซื้อขายหรือแม้แต่ทำธุรกิจธุรกรรมใดกับต่างชาติคนต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็มีโอกาสเจริญรุ่งเรือง คนทำสื่อถ้าคุณทำคอนเทนต์ดีๆนะจับกลุ่มเป้าหมายให้ถูกต้องคุณมีโอกาสโด่งดังมีชื่อเสียงไกลถึงต่างประเทศนี่และถ้าคุณรอคอยสิ่งใดอยู่คุณมีโอกาสได้นะประมาณนี้เลยโอเคพลังงานเข้มข้นมากๆวันนี้ โชคดีมาละ ถ้ามีความศรัทธา มีความตั้งใจจริง ยึดมั่นในคุณงามความดีคุณเจริญก้าวหน้าแน่นอน การดูดวงนี้เป็นเพียงแนวทางนะ ไกด์ไลน์ชีวิตบางส่วน ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต ไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดขึ้นตามหน้าไพ่นี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะ ให้ดูดวงเป็นแนวทางชีวิตไว้เท่านั้นก็พอ ที่เหลือก็ไปลงมือทำอะไรแบบนี้ ปัจจัยหลายๆอย่าง ความโชคดีแล้วไปลงมือทำจะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วขึ้น โอ้อัศวินไม้เท้า ความสำเร็จกำลังพุ่งทะยานมาหาคุณนะครับ Knight of Wands ยิ่งลงมือทำยิ่งเรียกว่าเอาจริงยิ่งได้ เออ ถ้านั่งเฉยๆก็ไม่ได้นะ ทำนายกันตรงๆนะครับนะ โอเคไปกันต่อ อีกสักสองใบ ข่าวดีของคุณชัดเจนแล้วแหละ ข่าวดีของคุณในช่วงเวลานี้คือมีโอกาสได้ในสิ่งที่หวัง แม้แต่สิ่งที่คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วก็จะกลับมาได้อย่างน่าทึ่ง นี่ไงเล่า โอ้ ชัดเจน สี่ไม้เท้ายินดีด้วย พูดไม่ทันขาดคำ สาธุรับไว้เลยผมรับด้วย สี่ไม้เท้า Four of Wands ความเฉลิมฉลองยินดีกำลังจะเกิด ไม่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดก็แล้วแต่ จะเกิดเรื่องน่ายินดี เกิดความเฉลิมฉลอง มีการได้มีงานมงคลเกิดขึ้นก็ได้อะในบางท่านนะ หรือท่านที่คาดหวังเรื่องความสัมพันธ์อยู่ใบนี้คือไพ่แต่งงานนะครับทำเป็นเล่นไป ถ้าคุณวางแผนจะมีคู่ครองวางแผนแต่งงานคุณได้แต่งเอาสมหวัง แต่ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องการครองคู่คู่ครองหรือการแต่งงานใดๆ ถ้าคุณคาดหวังการงานการเงินอยู่ผมทายว่าสำเร็จทำนายว่าสำเร็จตามตำราใบนี้เลยตำราสากลว่าไว้ชัดเจนสี่ไม้เท้าปรากฏเมื่อไหร่จะเกิดความเฉลิมฉลองยินดีใบนี้ไม่ได้ออกบ่อยๆออกมาแล้วก็รับไว้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูอีกสักใบนะส่งท้ายสวยๆนะครับไพ่อยากบอกอะไรเป็นการส่งท้ายวันนี้หรือไม่ ที่เปิดมาทั้งหมดนั้นก็นับว่าดีมากๆแล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูใบส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบนะครับ ขอสวยๆเลยนะครับอืม ใบส่งท้ายของคลิปนี้อยากบอกอะไร เออลุ้นลุ้น โอ้โหแปดไม้เท้ายินดีด้วยมากๆ Eight of Wands ตัวแทนของความก้าวหน้าพุ่งทะยานนะ ไพ่ทาโร่สากลตำราสากลว่าไว้ชัดเจนเมื่อแปดไม้เท้าออกมาสิ่งใดก็แล้วแต่กำลังพุ่งทะยานไปข้างหน้าตามภาพไพ่ทาโร่สื่อสารตรงไปตรงมาคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดมีโอกาสได้สูงมากขอเพียงทำปัจจัยต่างๆให้สอดคล้องกันอย่าวอกแวกอย่าหวั่นไหวอย่าออกนอกลู่นอกทางขออนุญาตแนะนำนะอย่าหวั่นไหวกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของผู้อื่นใช้ชีวิตให้ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์รู้จักการปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยก้าวหน้าแน่นอนข่าวดีมาแล้วครับรับไว้เลยนะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ